ของตำบลสันติงามกับตำบลเวียงนะครับที่คัดค้านเรื่องโรงไฟฟ้าขยะครับ ขอเอกสารสิทธิ์นะครับ ขอขอบคุณท่านนะครับที่รับหนังสือและก็เชิญท่านไปดูพื้นที่จริงนะครับชาวบ้านสันไทรงามครับตำบลเวียงเนี่ยยินดีต้อนรับครับ เชิญนะครับเด้อครับครับผมครับ มาขอยื่นให้ท่านช่วยเรื่องเอกสารสิทธิ์ครับเพราะว่า
เดี๋ยวจะลงพื้นที่อยู่แล้ว
ครับจะจะจะเชิญท่านไปดูไอ้
แล้วเอารถอย่างมาก่อนนี่
วันนี้พี่น้องนะครับชาวอำเภอเทิงนะครับหลายหมู่บ้านนะครับทางตำบลสันเสงามนะครับตำบลตับเต่านะครับแล้วก็หลายพื้นที่นะครับมาเพื่อมาขอพึ่งบารมีนะครับของทางท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเรื่องการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยค่อนข้างมากนะครับอย่างเช่นกรณีที่ดินที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยอาศัยอยู่เป็นเวลานานแล้ว เบิกทำงานทำพื้นที่มาเป็นเวลานานแล้วแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นที่ดินของรัฐนะครับดังนั้นเราก็เลยพยายามที่จะเรียกร้องว่าขอขอหาหรือขอแนวทางในการที่แก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะฮะอันนี้เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโรงไฟฟ้าพลังงานขยะที่จะไปสร้างที่สันติงามด้วยนะครับอันนี้เราจะขอพึ่งบารมีท่านในการที่จะ ให้เรื่องนี้มันยุติเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มันกำลังนำไปสู่เรื่องความขัดแย้งอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างนะครับในในพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้ก็เราเราก็เลยรวมกันมาวันนี้นะครับพี่น้องที่มากันในวันนี้นะครับทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยคือคนที่ ได้รับผลกระทบจากปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็เรื่องโครงการของรัฐนะครับหลายๆหลายๆอย่างนะครับเราจึงรวมกันมาแล้วก็มาส่วนหนึ่งก็คือมาอวยพรวันเกิดให้กับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยด้วยครับ ว่านะ
อ้าวยกนิ้วไล่หน่อย
เอาจะไล่หน่อย
ยอดเลย